โอ้ย ตัวจริงสวยกันในรูปอีกนะเนี่ย
ปืนบ่ไม่รู้ยิงถูกก็บ่ตายซอบ่มีสายสีได้ก็บ่ดัง รูปบ่ลอสาวบ่เบิกเราอมพระมาเว้าสาวเจ้าก็บ่ฟัง
โอ้แล้วตัวจริงสวยขนาดนี้กูจะฆ่าลงเหรอวะเนี่ย รอบนี้
จะเอ๋
เฮ้ยพี่หลอก
พี่พ่อมึงเนี่ย
อุ้ย
พี่จะรอขนาดไหนเหรอ
เอา มาไหมเนี่ย
มาดูมึงนั่นแหละมึงทำอะไรอยู่เนี่ย
ก็มาซุ่มยิงคนในรูปเนี่ย
ซุ่มยิงคนข้างนอกด้วยอย่างเงี้ยคนก็เห็นมึงดิ
มึงจะให้กูไปที่ไหนอะ
โอ้
ฮะไอ้เวร
มึงต้องไปบนตึกเข้าใจไหมรู้จัก sniper รู้จักไหม sniper รู้จักไหม
sniper ที่ยิงเสดำใช่ไหม
ดังมึงดิ sniper มันต้องแอบต้องอยู่บนตึกมันจะได้แอบเข้าใจไหมจะได้ทางง่ายๆดูดิคนเดินก็เห็นหมดอ่ะ โอ้
นี่มึงจะให้กูหอบปืนขึ้นไปบนตึกสูงๆเนี่ยเหรอ มึงบ้าเปล่าแล้วกูจะขึ้นไปยังไง
มึงก็บินไปดิ
บินกูไม่ใช่กระหัง
โอ้ตายมึงก็ต้องหลบหนีเข้ามีบันไดมีลิฟต์จะเข้าอย่างนั้นเรื่องของมึง
โอ้โหแล้วตึกใหญ่ขนาดนั้นน่ะกูจะเข้าไปนี่กูต้องไปทำเรื่องขอเขาก่อน
จะไปฆ่าคนต้องไปขออนุญาตก่อนขึ้นนะทุย มึงต้องหลบหนีต้องแอบแอบแอบเข้าใจไหมมันมีลิฟต์มีบันไดจะเข้าอย่างนั้นเรื่องของมึง
แล้วกูจะแอบเข้าไปยังไงเล่ายามก็เยอะแยะอย่างนั้นน่ะ
เอาตาย ตายตายโอ้
กูจะเข้าไปยังไง
ดู ดิ ตอนแรกถ้าเข้ามาปุ๊บ ตีดีดีตีดีตีดีปุ๊บแล้วเขาลงเลยอย่าให้เขาเห็น เฮ้ยเขาก็มาเว้ย มันต้องอย่างนี้แล้วก็มันตัวเหี้ยอะไรก็ได้ก็จะไม่ให้เขาไม่เห็นน่ะ
แล้วกูมาทำอย่างเงี้ยเหรอ
อย่างนี้ไงเหรอ
โอ้ยทำไม
นี่กูต้องมาทำอย่างนี้ให้มึงอีกอ่ะ
โอ้โหทำไมมันยุ่งยากอย่างงี้วะเนี่ยฮะ
มันยุ่งยากมึงก็รับงานมึงต้องรับผิดชอบดิ
นี่กูเหนื่อยนะเนี่ยกูเหนื่อยนะเนี่ย
ใจเนี่ยคู่ละเนื้อกว่ามึงอีก
โอ้โหมึงได้เรื่องมากจริงๆเลย
เอาละนี่มันแดกอะไรเนี่ยเยอะๆขนาดนี้เนี่ย
ก็กูมาซุ่มรอตั้งแต่ตี 3แล้วไม่ให้กูหิวหรือไงเล่า
ที่สามมึงโกหกกูเห็นมึงเพิ่งมาเมื่อกี้เนี่ย
นี่มึงรู้ได้ไง
กูมาตั้งแต่ที่สอง
ตี 2มึงมาหาเตี่ยมึงเหรอตี 2มึงมาทำอะไรไม่หลับไม่นอน
ว่ากูนอนไม่หลับ
ทำไมนอนไม่หลับอ่ะ
นั่งดูดไม้อยู่
มึงดูดม้าเหรออ๋อกูรู้แล้วมึงมาเมืองไทยคนอย่างมึงไอ้พวกผิวดำๆมาขายโคเคนใช่ไหม
โอเคมึงเด็ก มึงขายไปกระต้องกูไม่ว่ามึงเลยเนี่ย
อ้าวงั้นหายกันไปเจ้ากันไปแล้วกัน
มึงก็คนของไปดิ
เดี๋ยวกูไปแล้ว เว้ยแล้วก็ไม่บอกตั้งแต่ทีแรกกูจะได้ขนไป
เอามึงไม่รู้อ่ะมึงรับงานไม่รู้จะทำยังไง
กูจะไปรู้ได้ไงกูไม่เคยฆ่าคนนี่หว่า
ก็ไปแคบแคบแคบเร็ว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 ดิเร็ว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 
โอ้โหจะยิงปากแม่งเลย
ไปเลยอย่าเล่นพื้นเด้อแล้วพี่ป่ะ
ผีมากลางวันงี้เหรอหมาบ้านมึงเห่าไงหมา
มาหา
โอ้โห
อย่าเล่นมึงต้องอย่าเล่นในเรื่องพืชเขาก็แคบยุบๆก็จะเห็นเราดิ
ให้กูแอบไปยังไงนะ
มันต้องอย่างนี้ ตัวอย่างนี้ตลอดเข้าใจไหมมันต้องเป็นตัวมันควายคนหนึ่งอ่ะ มันต้องทำให้เต็มที่สำเร็จด้วย อย่างนี้ซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็มองซ้ายขวาเฮ้ยใครวะเข้ามาหรือเปล่า มันไม่มาใช่ไหมอยู่ไหนก็จะค่อยเห็นเอา ท่านจะได้รับความฮาแบบนี้ที่ช่องเดียวคือ RIGHT Comedy ของเราติดตามนะครับกดไลค์และกดแชร์นะครับ แล้วก็ติดตามด้วยนะครับที่ฮาฮาแน่แม่จ๋า